หลังจากที่เราติดตั้งระบบน้ำหยดนะคะ อันนี้1 เดือนผ่านไป รู้สึกว่าต้นกล้วยเนี่ย สดชื่นขึ้นอยู่นะ ดูสิ ดูสิ วันนี้เราก็จะมาตัดหญ้า ที่สวน เพราะว่าเดือนก่อนเราไม่ได้ตัดเลย ดูสิ เดือนนี้หญ้าก็เริ่มขึ้น แต่ยังขึ้นไม่เยอะมาก โอเค อันนี้เป็นต้นฝรั่ง ที่ต่อระบบน้ำหยด ชุ่มชื่นขึ้นมาก โอ้โห กล้วยหวีน้อยของเรา ขอบคุณที่โตนะ เราจะไปเริ่มตัดจากข้างหลังก่อน เขียวเลย อ้าว นินจา ทำอะไร ต้นสุดท้ายตายไหมนะ โอ้โห ต้นนี้ตายนะคะ ไม่รอด โอ้ เขียวอยู่ น่าจะรอดอยู่ ต้นนี้ไปแล้ว อันนี้เราก็ ตัดหญ้าเสร็จแล้ว แต่เสร็จแค่แถวเดียว ครั้งหน้าค่อยมาต่อฝั่งโน้น นี่ อันนี้คือต้นฝรั่ง ยังสดชื่นอยู่เลย ดูสิ ดินชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่น นี่ นี่